สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้นะครับผมประวัติวันวินนะครับจาก Pnewssurin Thailand นะครับก็เดินทางมา หล่อพระนะครับให้กับ เอฟ ซี นะครับทางช่องนะครับเดี๋ยวรายชื่อเดี๋ยวจะให้พระอาจารย์ท่านอ่านให้ที่หลังนะครับ ว่ามีใครบ้างที่มาร่วมบุญในครั้งนี้นะครับ ในการร่วมบุญของผมนะครับ ก็จะมี แผ่นทองนะครับที่เขียนชื่อนามสกุลแล้วก็วันเดือนปีเกิดของทุกๆคน เอฟ ซี ของทุกคนไว้แล้วนะครับ ก็จะใส่ไปในองค์พระนะครับ แล้วก็มวลสารต่างๆนะครับ วันนี้มวลสารเยอะมาก เดี๋ยวเราจะไปนี่มวลสารกันนะ เพราะว่าต้องคลุกมวลสาร อันนี้นะครับ ก็ได้รับมวลสารมาจากแม่พราหมณ์นะเป็น สายทองนะครับ เป็นสายทอง เป็นสายที่อ่าบอกว่าเรื่องด้านโชคลาภเรื่องด้านอ่า ทุกอย่างที่ที่นึกที่ฝันก็จะได้นะครับ แล้วก็จะมีทราย แล้วก็มีหินนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหิน หินแร่นะครับ เกี่ยวกับแร่แร่เหล็กครับ แร่เหล็กนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหินแร่เหล็กนะครับ มวลสารหลากหลายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงว่านนะครับ ว่านร้อยแปดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นผงว่านร้อยแปดนะครับ เราก็จะนี่ด้วยกันรวมไปหมดครับ แล้วก็จะมี พระครับพระสมเด็จและพระประจำวันนะครับเอาไปพระประจำวันนะครับ พระประจำวันตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์แล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีอ่า พระประจำปีนะอันนี้ก็จะเป็นเหรียญประจำปี เราก็จะใส่ไปที่องค์พระครับ แล้วก็จะ มา ลุ้นเลขด้วยกันนะ เพราะวันนี้ แอดไม่ได้มาจากนี่ครับ เลขอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาลุ้นเลขด้วยกันแล้วกันนะครับถ่ายคลิปว่าเท่าไหร่ครับ แล้วก็ยอด วันนี้เราได้ยอดมาเทพระ ถวายทางวัดไปเท่าไหร่นะครับ ก็ฝากทุกคนนะครับ ถ้าใครจะทำบุญเนาะ ร่วมกันมานะครับ ตอนนี้อันนี้รู้สึกว่าองค์ที่ยี่สิบยัง ฮะ จริงเหรอ
ค่ะ
สิบเจ็ดวันนี้วันที่ยี่สิบนะครับ
เลขสวยนะคะหนึ่งเจ็ด
อ่าหนึ่งเจ็ด หนึ่งเจ็ดกับสองศูนย์ครับสองศูนย์ครับ สองศูนย์ยังเป็นเลขแอดประวัติอยู่ดีนะสองศูนย์กับ อะไรนะสี่สี่ป่ะนะครับ เลขนี้นะครับสองศูนย์กับสี่สี่แล้วกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่าจะมีสองศูนย์กับสี่สี่ไหมเดี๋ยวให้อาจารย์ทองคำครับวันนี้พาเจ้าพิธีมาจากฝั่งลาวนะครับฝั่งลาวนะครับ อันนี้นะครับ เดี๋ยวให้เจ้าพิธี ช่วยประกอบพิธีกรรมนะครับในด้านนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ มวลสารก็จะมีประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นแร่นะครับ อันนี้นี่นะครับ เยอะนะครับ มวลสารวันนี้นะครับกรอบมวลสารเดี๋ยวมาดู ตอนที่เราใส่มวลสารไปนะครับ อันนี้ก็เป็นแผ่นรายชื่อนะครับของ เอฟ ซี นะครับ รายชื่อของ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระสมเด็จนะครับ หลากหลายมากครับอันนี้นะครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวไปใส่ไป ข้างในนะครับ จะผสมเป็นมวลสารใส่ไปนะครับ ก็จะเทลงไปในองค์ พระนะครับ ปางเศรษฐีนะครับ รุ่นนี้เขาบอกว่าพิเศษอาจารย์ทองคำจะบูชาไปประมาณสองแสน ใช่ไหมอาจารย์ทองคำเมื่อนี้เดินทางมาเฮ็ดพิธีเนาะ
ครับ
นี่
มาบ้านก็ไปยอดตั้งกี่สลากเกิน บัตรมุกบัตรเมือดบัตรกอบัตรหน้าบัตรไหนเอา
มันเกิด นากี้อ่ะดอลลาร์กมวน
เดี๋ยว ให้พระตุลนะครับเทอันนี้พระตุลก่อนนะครับ
อยากเลยเอ็ม
อันนี้ให้อาจารย์ทองคำนะครับอันนี้ก็จะเป็น
การผสมมวลสาร
ผสมมวลสารคือผสมไปเลยนะครับแล้วเราก็จะเทไปนี่มันจะเป็นทรายทองครับจากแม่พรามนะครับก็ขอขอบคุณแม่พรามนะครับ
เออทอง
แม่พรามปากช่องนะครับที่ฝากมานะครับที่ให้ ทรายอันนี้มานะครับ อันนี้เป็นแร่หินอันนี้เป็นแร่หินนะครับแร่หิน
ให้คนอื่นเล็กไลเกียร์กันอย่างไร เป็นไง
นี่เป็น หินแก้ว
อืม
หินอะไรหิน
อันนี้เป็นพวกเศษพลอย
พลอย เศษพลอยเศษพลอยเศษพลอยของพม่านะครับ
เศษพลอย
กินเลยบ่
ให้ มีเงินมีคำเด้อ มาอาจารย์ทองคำหน่อย กินเลยบ่ เอาใส่ตั้งหน่อย
เศษพลอยจานทองคำไปจะได้รุ่งเรือง เกะใส่ไปเลยเกะใส่เลยใส่ทั้งถุง ใส่ทั้งถุงก็ได้
อืมเราใส่ทางตุ้งได้กลัวเปื้อนองค์ท่าน
กลัวเพื่อนองค์ท่าน
ค่อยค่อยใส่ทีหลังไหม
ใส่ไปทั้ง ใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
เกะไปอยู่ตรงไหนก็อยู่ของท่านมันจะเป็นวันอันนี้เป็นเป็นประจำวันไง เป็นพระประจำวัน เดี๋ยวเขาก็ผสมไปนั่น
ใส่ไป
นี่พระประจำวันครับ
เราก็ใบเนาะ ตัวนะ
ไม่ต้องแกะหรอกเขาจะให้ถุงมือ
ไม่มียักยอกนะใส่หมดเลยนะ
ไม่รู้ว่ายักษ์ชอบ
มียักยอกไว้ไหมเผื่อเอฟ
อะไร
ซี เขาส่งมาให้แล้วก็ยักยอกไว้เองนะ อันนี้ให้ดูเลยเนี่ย ควร
อันนี้เป็น อ่าหินเงินหินทองครับ
แกะไหม
คำไม่ต้องแกะ ตามด้วยมวลสาร ร้อยแปดว่านร้อยแปด
ว่านไปเถอะ ครับ
โรย ติดนี้จะใส่มัน
โอ้ใส่ไปไหม อ่ะไหนตัวนึง
อ่ะ
ตัวนึงจอบมา
เดี๋ยวฝาก เดี๋ยวขออธิษฐานก่อนนะครับเพราะยังไม่ได้โรยเลย นี่เป็นคำเงินนะครับ ใครจะโรยโรยไหม
นี่ค่ะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวฝากไปให้คนข้างหลังโรยกันบ้าง
ฝากฝากเงิน ฝากเงินไว้ในพระพุทธศาสนาบ้าง
ฝากเงินนะครับไว้ในพุทธศาสนา อ่ะเดี๋ยวมีเผื่อมีคนโรย อ่ะไว้ให้คนอื่นเขาโรยบ้างนะครับ
สาธุค่ะ
ทำบุญกันแบ่งบุญกัน <laughs> ให้พนักงานผสมอธิษฐานเด้อ
อุ้ย
วันนี้ขอเปรี้ยงเปี้ยง
งวดนี้ขอเปลี่ยนเปลี่ยนงวดนี้อยู่ในนั้นแหละมันยังไม่ได้จุดเลย งวดนี้เนี่ยอยู่ในนี้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้ ให้จานทองคำเป็นคนจุดอ่ะจานทองคำให้เลขหน่อยจุดให้เลขหน่อยจุดไว้นู่นเลย ให้จานทองคำจุดให้ตัวเลข นี่โรยนะครับเดี๋ยวเราก็มาช่วยกันเท ครับเทไว้นู่น ครับนี่โรยเลยพี่ เขียนชื่อกันแล้วจะได้มีเงินมีทองใช้กันใส่เงินไปก็จะมีเงินเงินทองยังไม่ขาดสายนะครับทำไมต้องใส่เงินเดี๋ยวเดี๋ยวเขาถามว่าทำไมต้องใส่เงิน <laughs> เป็นเงินเป็นฝากไว้นะเป็นฝากไว้นะครับเพราะว่าจะได้
ช่วงที่ขัดสนอธิษฐานขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะได้เบิกได้คืนนะ
มีเงินมีทองกันจะได้ไม่ขัดสน เนาะ
เหมือนกับฝากไว้ธนาคารนะเป็นอย่างนั้นเลย
อ่า เอาหมดแล้วใช่ไหมมีใครรู้อีกไหม
หมดแล้วอ่ะ
อ่าเดี๋ยวให้อาจารย์เหมาหมดแล้ว
ไปเลยยังไป
อ่า
เหลือคนสุดท้ายให้อาจารย์เหมามีมนต์ครับก็ขอให้เสียงห้องอัดมีคนไปอัดเพลงอะไรเยอะๆร้องเพลงไหนก็ดังนะครับ สาธุสาธุอ่ะนี่ ครับอ่ะผสมเลยครับผสมผสมเดี๋ยวเราจะเอามาเทนะครับ ผสมลงปูนทุกอย่างนะครับ อันนี้รอนะถ้าเอาไปตั้งเยอะกว่านี้อีก
อืม
พระเยอะกว่านี้ มันจะเป็นมวลสารวานร้อยแปดครับลงไปนะครับลงไปนะครับ อันนี้เป็นการจุดธูปขอเลขนะครับการจุดธูปขอเลขครับ วันนี้ก็ ยอดอันนี้นะครับยอด ยอดตัวนี้ นะครับ สองหนึ่งสามเก้า งวดที่แล้วอัดสามเก้าสามหกกันเยอะนะงวดนี้ไม่รู้จะอัดกันหรือเปล่านะครับ ลืมเด้อสี่สี่สี่สามนะครับสี่สี่สี่สาม
บานเฮ้ย
นะนะครับผสมใกล้จะเสร็จแล้วเดี๋ยวมาช่วยเทกันครับ พระอาจารย์ตุลนะพระอาจารย์ตุลจะ เทนำหน้าคนแรกนะ
มาแล้วมา
อาจารย์ทองคำมาช่วยเท
มาอาจารย์ทองคำ
อาจารย์ทองคำ มาช่วยเท อาจารย์ตุลเทก่อน
มาตะพูนมา
ไอ้คนตักปูนกับสมปูนนี่คนบุญเยอะนะเพราะว่าทำทุกอย่างครับ
คนคนตักปูนกับคนปูนคนคนเดียวกันนะ
อ่า คนเดียวกัน
ไม่มีแผนกนะ
<laughs> ไม่มีเปลี่ยน <laughs> ไม่มีเปลี่ยนนะคนตักปูนกับสมปูนนะ
ไม่มีเรียนคนคนเดียวกัน มันเกิดอะไร
อ่ะ อ่า
คือตรงนี้ก่อน
จันทองคำไปต่อเพลิน เทนำเพลิน
อาจารย์ต้องคำนี้พี่
อ่าเทคนละถังก่อนเบิกเลิกเบิกเลิกคนละถัง โอ้โอ้โอ้
จักเอาจักเอาเออจัก
จะเอาจะเอา อันนี้ก็ให้อาจารย์ทองคำมาช่วยเป็นตัวแทนนะครับ
จักเอา
อาสาธุสาธุเด้อผู้ใดมาเท กับคนที่ร่วมเทด้วยนะคนที่ร่วมเทด้วย ก็ขอให้บุญกุศลหนุนนำทุกคนเด้อ นะครับ
Pero
อาจารย์เมาไปเทด้วย โอกาสเทพระนี่ หาได้ยากนะเพราะว่าไม่ค่อยมีได้เทกันนะ
มีน้อย
อันนี้เราก็ถือว่าได้เทอันนี้องค์ที่สิบเจ็ดแล้ว
องค์ที่สิบเจ็ดแล้ว
สิบเจ็ดองค์นี้องค์ที่สิบแปด ผมคิดว่ายี่สิบแล้ว
ยังไม่ถึงเลย
ยังไม่ถึง อุตส่าห์บอกว่ายี่สิบไอ้อาจารย์เมาเข้าไปเทหน่อย เอาบุญเอาบุญเอาบุญด้วยกันมาแล้วต้องเอาบุญด้วยกันครับ อาจารย์เมามีมนต์นะครับ เทให้พ่อให้แม่ให้ลูกให้ครอบครัว ให้บิดามารดาอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตแป๊บนึง อันนี้ก็ อนุโมทนาบุญนะครับกับ เอฟ ซี นะครับทาง Pnewssurin Thailand ทุกๆคนนะครับที่ อ่าร่วมปัจจัยมาเล็กๆน้อยๆครับวันนี้เราก็เขียนชื่อของทุกคนนะครับทั้ง เอฟ ซี ทั้งคนที่ร่วมบุญและคนที่อะไรแล้วคนที่ติดตามก็ได้ร่วมบุญด้วยกันนะติดตามแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจนะเพราะว่าวันนี้เรามาทำบุญด้วยกัน
กดสาธุด้วย
สาธุสาธุนะครับกับสายบุญนะครับ เพราะว่าต้องจิ้มลงไปเพราะว่าเดี๋ยวจะลอย เดี๋ยวจะลอย
อุ้ย
จิ้มลงไปนะ ทุกคนนะที่ที่ที่มานี่ผมเขียนชื่อให้ทุกคนนะเดี๋ยวให้พระพระอาจารย์ บอกชื่อแล้วกันนะเพราะว่า รายชื่อเดี๋ยวให้พระอาจารย์เปิดให้ฟัง นะครับ ชื่อ บุญเยอะบุญนำนะขอให้บุญทุกคนขอให้สุขภาพร่างกายทุกคนแข็งแรงขอให้บุญมีโชคมีลาภกันทุกคนไปเถิดสาธุสาธุ ปูนจะกัดมือเนี่ยนะครับไปก่อนนะครับไปล้างมือก่อนจะปูนกัด อันนี้ผู้ที่มาร่วมนะนี่นี่คนนี้ได้รอเกือบทุกองค์นะคนนี้นะแต่เห็นรอรออย่างงี้นะได้รอทุกองค์นะครับ
ครับผม
สาวสวยคนนี้ก็ถึงไม่ทุกองค์ก็ครึ่งหนึ่งนะนะ
ค่ะครึ่งหนึ่งค่ะ
นะวันนั้นก็เห็นมาติดพลอยใส่สีนะครับทาสีติดพลอยให้นะครับ นี่นะครับ ก็
อุ้ย
บุญบุญ
โยมคุณยะ
ทำบุญด้วยกัน
แผ่นทองที่เขียนไว้เอามาใส่หรือยัง
เมื่อกี้ใส่ในในในพานเดียวกันกับพี่
ใส่แล้วใส่แล้วพี่เขาใส่มาแล้วเขาเขียนใส่สาธุสาธุครับ
อ๋อใส่มาแล้ว สาธุครับ
นี่นะครับ กับสายบุญนะครับ
บุญเขาเท่าไหร่กี่องค์นะ
ทางคนหกองค์ครับ
หกองค์มานี่มาดูรายชื่อที่เขาร่วมบุญมานะเอารายชื่อมานี่สิ
ทำ ทำอุบลหกองค์ ร่วมบุญมาแล้วนี่
นี่นี่
โน่นโน่นโน่นนะครับทางครอบครัว
ทางครอบครัวเลยนะร่วมบุญร่วมบุญมาเนี่ยเห็นรอพระเนี่ย
นี่จะเป็นรออย่างนี้นะครับกำลังรอแล้วกำลังตกแต่งกันอยู่นะนี่
จากองค์ ดูชื่อรายชื่อ
รายชื่อนี่จะเป็นอย่างนี้นะครับ
จะเอา เราเราบริจาคมาปุ๊บเราจะใส่เป็นครอบครัวอย่างนี้ก็ได้อะไรก็ได้หมดเลยนะ
อ่า จะใส่เป็นครอบครัวเราก็ได้นะครับ
เออหรือว่าจะอุทิศให้ใครเอ่อ
เออ อันนี้ก็ได้นะ
อยากให้ใครได้รับก็ได้หมดเลย
เดี๋ยวเราจะจัดการให้นะครับจะจัดการให้เป็นครอบครัวนะครับ
เปิดครับเปิด โอ้โห
ครับนี่
ครับผม ไม่ใช่ไม่ใช่น้อยๆนะนี่
นี่นะ รายชื่อนี่เยอะมากนะครับราย้เยอะมากนะครับอ่ะ
โอ
ถ้าอ่านรายชื่อของพี่เขาคงไม่ไม่หมดนะเนี่ย
ไม่หมดหรอก โอ้โหเยอะ
กระดาษ เอ สี่ เยอะมาก
เยอะมาก
เยอะมากนะครับก็คนสายบุญมาร่วมบุญกันเยอะนะ
อ่า
อนุโมทนาบุญด้วยเนาะนะนี่ก็จะเป็นแบบนี้ใช่ไหมพระตุล
ไหน
เป็นเนี่ยพอรอออกมาก็จะเปิดลักษณะอย่างนี้นะครับ
เนี่ยประมาณนี้
ใบหน้าก็จะเหมือนของโบราณนะเหมือน อ่าพระชัยวรมันว่า
ใช่ประมาณที่เจ็ด
ที่เจ็ดนะครับ
อันนี้เป็นแบบผสมผสานแบบประยุกต์
องค์ แบบผสมผสานประยุกต์
ครับสมัยอูทองด้วยแล้วก็สมัยบายนครึ่งหนึ่ง
นะครับ อ่า อ่า
ก็ลักษณะจะออกมาเป็นประมาณนี้แต่ถ้าเราจะเอาแบบ เขมรโดยตรงเลยไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้เพราะว่าศิลปะมัน
ศิลปะประเพณีมันไม่เหมือนกัน
ประเพณีมันไม่เหมือนกันนะครับประเพณีของเราก็นี่
เดี๋ยวจะ มีเรื่องเหมือนไอ้บุกโตอะ
ก็คือ อ่าก็ผสมผสานนั่นแหละก็คือผสมผสานนะเป็นอ่าการผสมผสานของศิลปะนะศิลปะนี่
ต้องผสมผสานถึงได้
ทองรายชื่อนี่ขึ้นมาเลยนะ
อืม
<laughs> ขึ้น
เลขนี่
ฮะ
เลข
รายชื่อขึ้นมาเลยนะก็จะเป็นรายชื่อเราชื่อคนไหนนะชื่อมาขึ้นมาก่อนนะครับนี่ตอนเทนะ เห็นเป็นเลขอะไรนี้
ห้าตัวน่ะ
มีห้าป่ะ
ใช่เนาะ
จริงเหรอ
ข้างบนน่ะ
ห้าแล้วใช่ไหม
ห้าแล้ว
ห้าแล้ว
น้ำรวดเลย
ไม่รู้ว่าห้าอะไรอ่ะมารอลุ้นกันแล้วกันเผื่อได้โชคได้ลาภนะ ใครเทวันนี้ถ้าได้เลขอะไรก็ไปจัดกันนะ ไปจัดกันนะไม่ต้องบอกว่าไม่มีเงินอีกนะ คนนี้ขยันพูดนะไม่ค่อยจะมีเงิน
ไม่ค่ะ หนูมีเงินค่ะวันเนี้ย
มีเงิน
ค่ะ
ไหนยืมก่อน
รวยแล้วค่ะ
นายนายบอกที่งวดงวดที่แล้วใกล้ใกล้รางวัลอะไรนะ
รางวัลที่สามค่ะ
งวดที่แล้วเฉียดรางวัลที่สาม
ค่ะ
เกือบแล้วใกล้ไปแล้วอีกนิดนึงอีกนิดนึง
แต้มเดียว
นะ
วันนั้นนี้ขอรางวัลที่หนึ่งนะคะ
วันนั้นวันนั้นเขาเข้าทรงได้เลขอะไรนะเจ็ดห้า
ฮะ
เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
อ่าเลขเจ็ดห้ามันเข้าทรงแล้วนะ วันนี้วันนี้ทำพิธีนะ นี่เดี๋ยวไปสมปูนกันต่อนะสมปูนกันนะสมปูนนะ นี่นะครับเราต้องให้ เขาเรียก อ่า มาตีให้นะมาตีให้ นี่นี่ ไม่มีอะไรเคาะนะครับ โอ้ใช้สากเคาะเลย งานกันเคาะให้ทรงตัวนะให้ลงนะครับ ดูหน้าคนเคาะก่อน <laughs> ดูหน้าคนเคาะยื่นอะไรมาให้ <laughs> ยื่นยื่นอะไรมาให้ เฮ้ยดอก นะ
ห้าสามหนึ่งวัน
เป็นยังไงอ่ะ
นั่นโผล่หัวมาแล้ว
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
อยู่ข้างล่างยังไม่ขึ้น
ใครจะออกมาแล้ว
ครับผม
นั่นนั่นนั่นดูเจ้าแม่เจ้าแม่
เห็นหัวมาแล้ว
เจ้าแม่หวย
เจ้าแม่หวย
ประมาณเจ็ดเนาะ
เจ้าแม่หวยนะครับ เธอถูกเกือบทุกงวดนะมีงวดที่แล้วนี่แหละ
หนูว่าสองว่ะพี่
อืมน่าจะอย่างนั้น
จริงเหรอ
เห็นหัวมาแล้ว
เห็นหัวว่าสอง
ห้าสามสองค่ะ
ห้าสามสองคิดว่า
ค่ะ คิดว่าใช่
รอก่อนใช่ไหมรอให้มันสุดก่อนเดี๋ยวมาถามดู
ค่ะ รอก่อน
ถามดู
อ๋อทำไมมันไม่ออก
อันนั้นก็เจ้าพ่อเจ้าพ่อเจ้าพ่อซื้อนะครับ ทางโน้นเจ้าพ่อซื้อนะครับทางนี้เจ้าเจ้าแม่หานะครับ
เฉพาะซื้อ
มีมีคนหากับมีคนซื้อนะครับมีสองอย่างนั่นนะ
อีกคนอีกคนหาใจคันเร่ง
เออ
ถ้าไม่สองก็สามนะเนี่ย
เออ อันนี้ก็ คือทางมาสองเลขครับ
หรือจะมาศูนย์บ่เนาะ
นิ้วจะมาศูนย์บ่เอ้าเดี๋ยวลุ้นก่อน
อ๋อไม่แน่ได้นั่นน่ะ
อืม
นี่ไงสองสามนี่ไง
นั่นน่ะ
ตัวเดียวกัน
เขียนให้แล้วใช่ไหม อันนี้เป็นยอดนะเป็นยอด ยอด เอฟ ซี ครับ
หัวมุนๆมาเนาะ
คนละร้อยสองร้อยนะครับ
ไม่แน่อาจจะศูนย์
ใครที่จะเป็นเจ้าภาพหลักก็สามารถเป็นเจ้าภาพหลักได้เลยนะครับ
หรือสองบ่ดู
อ่ะเทให้เต็มนะครับเทเต็มช่วยกันนะครับอ่ะ การเมาส์นะครับช่วยนะครับ ช่วยกันช่วยกัน อนุโมทนาบุญนะครับกับสายบุญนะครับทาง Pnewssurin Thailand นะครับ แล้วก็ทุกๆคนนะครับลูกศิษย์ลูกหาทาง อ่าวัดเสรละออนะครับ ของพระอาจารย์ตุ่นนะวันนี้นะครับก็เทพระนะครับตอนนี้ก็ไปสิบเจ็ดองค์แล้วเราจะหล่อกันทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดองค์นะครับ
น่าจะสอง
เพื่อที่จะถวายไปแหล่งต่างๆนะก็ทางอุบลบอกว่าเอาไปห้านะครับจะเอารถขนไปที่อุบลห้าองค์นะครับ ที่เหลือก็แถวแถวสุรินทร์เราเนี่ยแหละ
ไม่ใช่ห้าหกครับ
หกอ่ะ
ครับผม
โอ้เอาไปหกเอาไปหกองค์ขอโทษด้วยเดี๋ยว
โทษค่ะ
หักหักของเขาไว้หนึ่ง เดี๋ยวขอโทษด้วยที่หักไว้หนึ่ง <laughs> เลขนี้จะเป็นเลขอะไรครับท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ เป็นห้าสามสองหรือเปล่าห้าสามสองหรือห้าสามศูนย์
ว่ายังไม่หมด
อืม ห้าสามสองหรือห้าสามศูนย์นี่แหละครับ
น่าจะสอง
เดี๋ยวมาเราลุ้นกันอีกนิดหนึ่งนะถ้าไม่รู้จะไม่หมดหรือไม่ให้แค่นี้ ถ้าให้แค่นี้ก็อัดไปห้าสาม
พอไหม เออเต็มแล้ว หรือว่าเกินขาด
บอกบอกอะไรนะขอรางวัลที่หนึ่งบอก
ขอรางวัลที่หนึ่งก่อนครับวันนี้
ขอรางวัลที่หนึ่งนะ
รางวัลที่หนึ่งค่ะเขียด
นี่ครับ วันนี้ว่างครับว่าง
ตัดเหล็กหน่อยค่ะ
ว่างพาคนใช้ที่บ้านมาทำงานที่นี่ นะ ใช้ใช้คนใช้ป่ะคนเนี้ย
คนใช้คนใช้ครับ
อ๋อใช้คนใช้นะพาคนใช้มาทำงานนะ
แม่บ้าน
ใช้ใช้แต่เงินครับ
ใช้แต่เงินโอ้ยพูดพูดจังสี่คืออยู่นะ <laughs> แต่งานเจ้าก็หาต่อไปรถ <laughs> เนาะ
จ้า
เออเดี๋ยวสิใช้เองเจ้าก็หาต่อไปรถ
ใครทองแล้วบอก ยังไม่ได้จุ่มเลย พี่เอาจุ่มแล้ว
ลุ้นถึงตัวเลขเอามาดูสิ เลขอะไรคิดว่าเลขอะไรเลขสองเลขอะไร
เลขสองค่ะ
แน่ใจเหรอมาดูดีๆสิ
เออ นั่นแหละ อันนั้นแหละ
เอาจัดเลย
ห้าสามสอง
จัดไรล่ะ
ใช่ไหม
ฟังผู้มีประสบการณ์
ห้าสามสองวะ
ใช่ครับ ห้าสามสอง
พี่นิวมาตัดเหล็ก
ห้าสามสอง
หัวมน
นะหัวมนๆอย่างนี้นะแต่ว่าถ้า
กะว่า
เน็ตเน็ตก็เอาห้าสาม
แย่ถึงนี่
ครับ
ห้าสาม สามเก้าสามหก
เออเดี๋ยวมาว่าไม่ใช่
มาบอลด้วยสายตาไหนประมาณไหน
นะ อ่านะครับแค่นี้ก่อนนะครับจากนี้นะครับ
ไม่บอก ก็ขออนุโมทนาบุญกับผู้ที่ร่วมสร้าง พระทรงเครื่องปางจักรพรรดิหรือปางเศรษฐี ทั้งหมดร้อยแปดรูปนะผ่านแอดมิน Pnewssurin หรือว่าทางแอดประวัติ มีรายชื่อดังนี้มีคุณเจริญวัฒน์ เจริญวัน เจียมจรุงยงร่วมบริจาคมาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดบาทปริชัดพรหมนุกูลร่วมบริจาคมาหนึ่งร้อยสิบเก้าบาทนางสาวธนัชชาจิตชำนาญทรัพย์ บริจาคมาหนึ่งร้อยเเก้าสิบเก้า บาท นางสาวยิ้มบานชื่น สองร้อย บาท วันทีเจษดาวิริยะวงศ์สามร้อย บาท แล้วก็คุณสะอาดทาสีหนึ่งร้อย บาท คุณนฤมลสุสุภาพหนึ่งร้อย บาท คุณพรรัตน์อัศวิน นวนาวาหนึ่งร้อย บาท คุณสุภาพ กันนสูตรสองร้อย บาท คุณจินดาภาสะอาดดีสองร้อย บาท แล้วก็คุณภัทรธรถนอมเกียรติสองร้อย บาท คุณพรนิพา จันสุรายสองร้อย บาท คุณวรยามงคลธนานนท์หนึ่งร้อย บาท แล้วก็ คุณนัชชาแซ่ตันสุริพงศ์ เก้าสิบเก้า บาท แล้วก็ปานิ่มอินทนนท์ สองร้อย บาท นางสาวศิวนาถ ชัยกันทะ หนึ่งร้อย บาท ก็ขออนุโมทนาบุญกุศลในครั้งนี้ด้วยนะ ที่ได้ร่วมสร้าง พระ ทรงเครื่องปางจักรพรรดิปางเศรษฐีในครั้งนี้ผ่านแอดประวัติก็ขอให้ เอฟ ซี ของแอดประวัติ มีแต่ความสุขความเจริญนะ ทั้งทางโลกแล้วก็ทางธรรมปราศจากทุกโศกโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ก็ขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตตั้งแต่นับตั้งแต่ หล่อองค์พระจากนี้เป็นต้นไปนะ สาธุ
สาธุสาธุ